สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมลนซ่าอยู่กับเกม Minecraft นะครับนะก็ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็รู้จักนะ ผมมี ID แท้แล้ว เย้ ไม่ใช่แล้ว Hi นะครับ ยังไม่ได้custom skin มากเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ก็เราจะมาเล่นกันนะครับ ซึ่ง เอาละเดี๋ยวรอ 15 วินะครับ ซึ่งมินิเกมที่ผมกำลังเล่นอยู่นะ เป็นมินิเกมอะไรวะ มินิเกม creeper attack นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะ <laughs> เพิ่งจะเล่นนะฮะ โอเคครับนะก็เช่นเดียวกันกับ MyPex นะ ผมก็เพิ่งเล่นนะฮะ เอาละซึ่งเท่าที่ผมรู้มาก็คือเราต้องเอาตัวรอดจาก creeper ใช่ไหม ไม่ให้ creeper มาตรงกลางใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ wave 1 have spawn ปิว เอ้ย creeper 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 ตาย เอ้ย creeper มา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 ตีมันตีมันตีมัน เอาละเอาละเรายังรอดอยู่ครับ เตรียมค้างธนูนะครับธนูถ้าค้างเต็มจะแรงกว่านะครับ แต่จะตีได้ช้ากว่าด้วยนะเพราะฉะนั้นใช้ดาบดีกว่านะครับ เอาละ creeper ตายแล้ว เตรียมก่อน โป่ง headshot โป่ง headshot ตีหัวตีหัวกระโดดแล้วตีจะแรงกว่านะครับ เอาละตายแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้จะมีอัปเกรดนะครับซึ่งก็จะอัปเกรดไปทำไมก็ไม่รู้นะ เอาละ creeper มา เฮ้ยเชื่อเฮ้ยตีหัวกระโดดตีกระโดดตีกระโดดตี เราไม่สนเรื่องว่าใครจะได้ kill นะครับผมสนแค่ว่า ผมสนแค่ว่าผมรอดก็พอนะครับเดี๋ยวไปเติม creeper ตรงนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย ตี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  เดี๋ยวรีบจัดการซอมบี้กันครับ เอาแล้วครับ เอ้ยซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็กเอ้ย creeper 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 เอาละฮะ ชาร์จก่อน พุ่ง เอาละ headshot headshot ไปครับกระโดดกระโดดตีครับกระโดดตีกระโดดตีกระโดดตีดีมาก เอาซอมบี้มาซอมบี้มาตีครับตี ถอยไป ถอยไปจาก trader นะครับผมโดนแย่ง kill ตลอดเลยว่ะจริงๆแต่ก็นะฮะไม่สนไม่สำคัญนะ kill ฮะสำหรับผมนะ เพราะว่ายังไงเราก็ได้เงินจากการเอาตัวรอดอยู่แล้วนะครับรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดคนนะ เฮ้ย incoming ขอแย่งบ้าง เอาละ ตีต่อไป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 เอาละฮะดีมาก เอาละมาละหนึ่งตัว เอาสเกลนี่ว่ะสอยแป๊บ สอย ตีตีตีต้อง เอาละดีมาก เราแยกย้ายกัน เอ้ยซอมบี้มา เอ้ย creeper charge creeper charge ตีนี่ก่อน มันจะทำร้ายเรานะดีไหม เอ้ย creeper เอาละ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เริ่มซื้อของกันแล้วนะตอนนี้ เอ้ยโกเลมมา เอ้ยถอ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 ยจากโกเลมถอยจากโกเลมไม่งั้นเดี๋ยวโดนลูกหลงฮะ ถอยก่อนเอ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้ ปล่อยมันตีโกเลมไปครับ ใครอยากตีตีไปครับผมไม่ตีฮะ support นะผมสาย support โดนแล้ว เอ้ยอย่าลากมาทางนี้อย่าลากทางนี้ ไอ golem นี่ก็โตโต ซอมบี้มา Creeper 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 เอา trader ยังไม่ตาย trader ยังไม่ตาย มันจะตาลุมบอลอะไรกันนักหนาเนี่ย ไม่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 โอ้โหเวรกรรม อ้าวโอ้โหคนตายไปแล้ว คนตายไปแล้วอะทำไงดี โถ่เอ้ย ยิงไป ตีตีตีอย่างนี้ต้องตี มันจะ แย่งกันอะไรนักหนาโอ้โห เบสไอเบส การยิงธนูผมแย่ครับเอาละตายแล้วหนึ่งนะ เฮ้ยอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด เอาละดับ แหลกแหลก เอาละ ตี creeper ก่อน เอาเวรกรรมแล้ว ใช้วิชาเก่าแก่ วิชาหลบหนีขั้นสุดยอด ซื้ออย่างนี้ต้องซื้อ โยนขึ้นฟ้าครับ เอาละ เอาชุดเกราะเหล็กนั่นมาจากไหนอะ อ๋อ เราก็ปล่อย สเกล bye bye เอ้ย creeper charge creeper charge creeper charge ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องผ่านเลย คนตะลุมบอลกันเยอะ Creeper charge มา ต้องรีบ จัดการ creeper ธรรมดาไปก่อน ตายแล้ว เอ้ยมาละมาละมาละไอ้นี่มาละ โดน iron โดน iron golem ว้า จะทำไงดีกับ golem มันไล่ตื้อผมแล้วเนี่ย ชิต ใครก็ได้ช่วยด้วย เอ้ยจะเอาความสวยเข้าตัวอีก เอานี่มาเร็วโอ้โห เต็มเต็มครับเน้นเน้น เอาละ โอเคครับ ก็ ไปต่อไปต่อ ไปต่อครับไปต่อโอ้โหไม่โอ้โหเรียบร้อย อย่าผ่าน you shall not pass ตายกันเยอะมากตอนนี้ เยี่ยม โดนแย่งอีกแล้ว เราก็แรงดีนะครับ ตายเลยครับ GG ครับ เย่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 จุดพลุเร็ว อ้าว โอเค เอาละครับก็ขอบคุณที่รับชมครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปมาเท่านี้นะครับโอเคครับนะเจอ ก็ถ้าชอบกดไลค์ไม่ชอบก็กด dislike เหมือนเดิมนะครับโอเคครับนะ ก็คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็น่าจะ Minecraft นะครับโอเคครับเย่บ๊ายบายวู้